ไหน ทำอะไร อะ ว่าน เออนี่มีหมามาเล่นด้วยเต็มเลยเนี่ย กินอะไร ฮะ เอ้ยหนาวป่ะ อืมสวัสดียามเช้าท่านประธานจ๋อ <laughs> เด็กๆมาเล่นด้วยเต็มเลยเนี่ยอืม อ่ะ อ่ะเล่นกับน้องๆไหม เอ้ย อ้วนเอ้ย น่ากินอะไรวะ อืม <laughs> อ้วนของเรา สวัสดียามเช้า นายโยมพี่ๆทั้งหลายสาธุ <laughs> จะออกมานั่งรอแต่เช้า กุญแจเจ้าอาวาสก็หายนะกุญแจเปิดกรงไม่ได้ ก็เลยไม่ได้มาเล่นในช่วงเย็นแล้วก็ช่วงเช้าเดี๋ยวจะไปทำกุญแจใหม่ก่อน วัน เฮ้ย อะไรวะ ทำอะไร อืม <laughs> ไอ้อ้วนเอ้ย วันนี้ อาทิตย์แรกของปี มากินเจกินผักกันนะคุณโยมนะ อันนี้มีแต่ผักกาดอย่างเดียวเลย ให้ท่านประธานจ๋อ กินแซ่บๆจับๆจับๆเลย ผักกาดหวานๆกรอบๆ กินอันนี้ไปก่อนนะคุณโยมนะ นี่อาหารโปรดอยู่นี่นะหลวงพี่เกื้อกำลังทำให้นะ ฝานให้เรียบร้อยเพื่อป้องกันนะฟันของท่านประธานจ๋อที่จะ หลุดหรือจะหักคุณโยมนะ พี่กึดูแลดีมากๆคุณโยมหลวงพี่กึ ใครมาผ่านมานะจะถวายปัจจัยหลวงพี่กึก็เจริญพรนะโยมนะท่านก็ดูแลนะท่านประธานจ๋อของเรา คอยให้อาหารทุกวันคุณโยมนะ
กินผักกาดหน่อยเนี่ย
นั่นเด็กผักกาดน้อย ให้ผักกาดน้อย แซ่บ
กระเดาพี่ก็กระเดาเลย
นี่เราเจอจริง
ไหน
นี่ คนมุมโบสถ์นี่
ยืนดิ
อืม มันพิจิตเนี่ยรอยได้นี่โอ้ยังงามอยู่ เนี่ยอะไรนี่มันก็ตกเลย สวยงามตา
ผมบอกว่า
มันพิจิตนี่ได้เลย
อืม แซ่บ
น้อยอ่ะ เดี๋ยวนะนะ มันคุยกันอยู่ละจอประกาศเหมือนกันลูก เอาโคตรอะไรอยู่นี่
ข้าวโพดที่ห้องผมเอาออกมาแล้วก็ได้ เยอะเลย
เอาบ้างก็ได้
ครับ
เอาเอาบ้านก็ดอกไปนี่
ครับไว้ข้างนอก ด้วยหรอกหืม แซ่บ อ้วนอ้วน กิน ดอกบัว น่ากินเหมือนคนเฒ่าเออ อ้วนกู เฮ้ย ให้เหมือนคนแก่ยังวะ หืม <laughs> แก่ จะเอาแก่
โอ้เอาอย่างนี้